รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะต้องจับเวลาพี่การ
เราจะทำสถิติใหม่ให้พีทแมส
ถูก
มาเขาใหญ่ไม่รู้กี่รอบแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยมาทั้งที่เขาเปิดตั้งแต่ปี 55 เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียม
บรรยากาศนี้เป็นไงพี่นึกถึงที่ไหนคะ
อะไรนะอีสานอีสาน
อีสานอีสาน
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะมันเป็นเขาวงกตต้นไม้จริงนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะเสน่ห์ของมันอยู่ที่การหลงทางถ้าหลงทางปุ๊บมันก็จะไปเจอจุดถ่ายรูปอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้ที่ท่องเที่ยวเขาใหญ่มันลดน้อยลงแล้วต้องเข้าใจในเรื่องของภาวะเรื่องของโควิดเราก็สงสารคนอื่นๆเหมือนกันนะคะอะไรเงี้ยค่ะมันหาที่เที่ยวไม่ได้เลยอ่ะเราเนี่ยแทบจะเหลือแค่1
อืม อืม อืม
ใน 2ของที่เที่ยวที่เขาใหญ่แล้วอ่ะ
อืม
อื ม
ตอนนี้ก็คือนอกจากเขาวงกตแล้วเนี่ยในพื้นที่ของปายเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่จริงๆของหนูก็คือเน้นที่เขาวงกตเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะ ดูแลแล้วก็เติมสีสันเข้าไปในเขาวงกตให้หลงทางแล้วสนุกมากขึ้นมันคือเสน่ห์อะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันคือการหลงทางที่มันมีความสุขแล้วก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาบอกว่าเสน่ห์ของการเดินทางก็คือการหลงทางนั่นเองใช่ไหม
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
<laughs> ปกติคนเขาเข้าไปในเขาวงกตเนี่ย
ค่ะ อ่า
สถิติเร็วสุด กี่นาทีคะ
เร็วสุดใช่ไหมคือถ้าเกิดเอาโดยเฉลี่ยเนี่ยครึ่งชั่วโมงถ้าเร็วที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก10 กว่านาที
วันนี้พี่กับพี่การเนี่ยตั้งใจว่าจะทำลายสถิติสัก
อืม
2 ชั่วโมง
โอเค โอ้ <laughs>
<laughs>
ก็
2 ชั่วโมงนี่คุ้ม
นะ
การหลงทางเป็นเสน่ห์ของที่นี่ใช่ไหม
เลยค่ะคุ้มเลย
อืม ก็อยากให้ปลายลองคุยเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงโควิดเนี้ยเราต้องดูแลเราต้องคือมันเที่ยวได้นะแต่เราต้อง
ค่ะ
อืม
ต้องค่ะ
ดูแลตัวเองยังไงอะ
อย่างหลายๆคนก็จะโทรมาถามว่าพิทเมสหรือพิทเขาวงกตเนี่ยเปิดหรือเปล่าเราเปิดนะคะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะย้ำเตือนผู้ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวอยู่เสมอๆก็คือ1เรื่องของการเว้นระยะห่าง
ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณมากปลายเดี๋ยวพี่กับพี่การจะไปทำลายสถิติก่อน
สู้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 
ตั้งเป้าไว้สัก 2 ชั่วโมง <laughs> เราไม่รีบ
พี่ไอซื้อเต็นท์ไปด้วยไหมคะแล้วก็เอาข้าวห่อไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวไปรับข้าวห่อก่อนเข้า
ขอบคุณมากค่ะจุ๊บๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคแล้วเจอกันค่ะปายสวัสดีจ้ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เราจะต้องจับเวลาพี่การ นี่เริ่มสตาร์ท
เราจะทำสถิติใหม่ให้พีทแมส
ถูก เขาบอกว่าเด็กๆอ่ะ เขาจะเร็วเพราะเขาวิ่ง
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
10 นาที
10 นาทีผู้ใหญ่อะ
ใช่ ก็ประมาณ ชั่วโมง ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เปล่า
นี่ไงถ้าหลงมาก็จะเจอจุดถ่ายรูปโอ้โหย
อ๋อนี่เป็นจุดถ่ายรูปของเข่า
ใช
ไม่ได้แล้วว่ะ
นี่
ไม่ได้แล้วว่ะอันนี้ถือว่าหลงละ
เนี่ยนี่ถ้าเราหลงเนี่ยจะเจอจุดถ่ายรูป
ใช่
เฮ้ยนี่ด้วยนี่แสดงว่าเราหลง
ใช่ คือถ้าไม่หลงจะเจอทางออกอะ
งั้นแสดงว่าตะกี้ที่เราเลี้ยวอะผิด
อืม
กลับไปทางเดิมพี่
นี่ดัดฟันนานยัง
น่าจะพึ่งนะพี่เพราะว่าสีสันยังโอเคอยู่ พี่มีหลักการในการเดินไหม ในการเดินเขาวงกต
ไม่มี ไม่มีเพราะว่าในวงการนักเดินทางเนี่ย ฉันเนี่ยเป็นตัวหลงเลย ฉันชอบหลงทางฉันชอบเก็บแผนที่เวลาเดินเที่ยวออกกำลังกาย
ดีนะไม่ อ่ะเจอทางแยก อ่ะเจอทางแยกพี่การจะไปทางไหน
เดี๋ยว
อ่ะทางไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเล็งพิกัดก่อน
เจอทางแยก
น่าจะอันนี้
ไปทางนี้
อืม
พี่การเลือกทางขวาจ้ะ
ผิดผิดผิด ผิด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 
ผิดกลับไป
เนี่ย AI อ่ะ AI อ่ะการเดินทางมันต้องหลงทาง
ใช่
มันควรจะมีหลักการอะไรไหมไอ้การเดินอย่างเงี้ยหรือว่าปล่อยตัวเองปล่อยใจไป
ปล่อยไปใจไปเรื่อยๆพี่
ให้หลงเรื่อยๆไปดูชมเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ย
เอาเจอทางแยกอีกแล้ว
ไอเนี่ยมันไม่เหมาะกับใครรู้ป่ะฟังไว้นะ ใครที่มีนัดอะรีบๆอย่ามา <laughs> รีบเลย รีบอ่ะหาทางออก ไม่เหมาะกับคนประเภทเดียว
คนที่มีนัด
โง่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เหมาะกับคนรีบ คนไม่มีเวลา
เอาเจอสถานที่อีกแล้วว้า หลงทาง นี่
<laughs> เป็นจุดที่ทำให้เราดูว่าเราจะไปทางไหน
ทางออกอยู่ทางไหนก่อน
นู่นน่ะทางออกอยู่ทางนู้นนู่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 น
อ่ะจะได้ direction ไปทางนี้
แต่เราต้องหา
ออฟฟิศอยู่ตรงนี้ ต้องไปทางนู้นให้ได้ถูกไหม
ใช่ต้องไปทางนู้นทางออกอยู่ตรง
อืม
ทางนู้น
โง่ไม่เป็นไรรีบอย่ามา
ถ้ารีบอย่ามา
โง่ไม่เป็นไรเรื่องเนี้ยรีบอย่ามานะ
เหมือนเจอทางออกเลย
อ่าน
อ่ะ นี่ครับ พูดเลยว่า stop เราใช้เวลาไปทั้งสิ้น 21 นาที 46 วินาทีเรายังไม่ทำลายสถิติ 30 นาที พี่การบอกว่าอะไรนะถ้าไม่มีเวลายังไม่เท่าไหร่
โง่ไม่ว่าแต่
โง่ไม่ว่า
อย่ารีบ
อย่า ฮัลโหลถ้าปวดท้องทำยังไงเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเข้าเขาวงกตอ่ะจะเห็นป้ายว่าเรามีกฎกติกามารยาทเอาไว้ อย่างเช่น
อ้าว
คือเข้าห้องน้ำก่อนนะซื้อบัตรก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินจริงๆฉุกเฉินจริงๆมันจะมีประตู
อ๋อ
emergency exit อะค่ะ ที่
อ๋อ
อยู่ตามจุดต่างๆอันนั้นคือเปิดออกมาแล้วก็ออกมาข้างนอกได้เลย
ต้องขอบคุณมากๆค่ะสนุกมากกี้ไปเดินกันมาแล้วพี่ใช้เวลากันแค่5
ขอบคุณค่ะ
นาทีเองไม่ถึง10 นาทีเนาะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ยอดเยี่ยม
หอบกันบะลุงบะลังออกมาเลย
<laughs> ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ไอพี่การค่ะวัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
หลังคงจะได้เจอกันอีก
ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปสำรวจกันต่อว่าในเขาใหญ่เขามีอะไรอีก
อืม
ปะ แต่พี่นัดใครอยู่ในนั้นปะตะเกียเห็นใส่หมวกตะคุ่มตะคุ่มอยู่
เดี๋ยวไปเอาหมูก่อนไอ้นั่นหาบหมูมาให้ไม่รู้นัดกัน
ไอหมูที่แหละ
ร่วมเดินทางโดย รถยนต์ MG
ยังไม่ได้อ่ะอุ้ยไอ้ดูใบนี้
เออ ไอ้นี่ก็สวย
ไอ้ดูใบนี้
ใช่ไหมนี่ก็สวย
นี่
ใช่
มาเขาใหญ่ Art Museum เหรอ
นี่เรามา art museum
ยังไม่ได้ art add อะไรเลยจ้ะ
นี่กำลัง art อยู่พี่
add อยู่ add
เรา add อยู่
<laughs>
งานอาร์ตเขาแบบดีๆทุกชิ้นเลยนะ
แอดเลยอันเนี้ยไม่อาร์ตเลยอ่ะ
เฮ้ย งานอาร์ตเขาดีๆทุกชิ้นเลยอ่ะนี่
อันนี้นี่ฉันหิ้ว ให้แกดูอ่ะแกเป็นแบบอ่ะ
สวยสวยสีส้มด้วยนี่อันนี้โดนมาแล้ว2ชิ้นนี้อันนี้สีส้มใช่ไหมส้มส้มอันนี้ส้มใช่ไหม
ฉันเดินมาหากระจกฉันหากระจกไม่เจอ
คือที่เนี่ยนอกจากมีงานศิลปะแล้วซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูงานศิลปะตอนเนี้ย
คือ ของทุกอย่างมันดีไซน์หมดเลย
ใช่แล้วดีไซน์สวยมากอ่ะ
ดีไซน์ทุกระบบ นี่พึงพอใจแล้วจ้ะ <laughs> มือ
นี่มาชมงานอาร์ต
มาชมงาน art แต่ art ไปก่อน art ไปก่อน <laughs> เขาใหญ่ Art Museum เนี่ยต้องพูดเลยไอว่า มาเขาใหญ่ไม่รู้กี่รอบแล้ว
ใช่
ไม่เคยมาทั้งที่เขาเปิดตั้งแต่ปี55
ซึ่ง ต้องบอกเลยพอมาเห็นปุ๊บเนี่ยนี่เห็นข้างนอกก่อนนะยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดแต่ละห้องแต่ละห้องเขาเนี่ยค่ะ เฮ้ยเราพลาดไปได้ไง
ใช่ คือแล้ว ข้อสำคัญคุณผู้ชมฟังนะฟรีคือถ้าเป็นยุโรปอะคุณอาจจะต้องเสียตังค์เพื่อไปชมงานศิลปะดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพูดเลยถ้าไปใน museum ของยุโรปคุณต้องมีละพันอะ
ทั้งหมดเนี่ยเขาแบ่งเป็น3โซนแล้วก็โซน
ค่ะ
outdoor อยู่ข้างนอกเดี๋ยวค่อยไปเดินดู A นี่เป็นยังไงนะไอ
เอเนี่ยจะเป็นศิลปินรุ่นใหม่
เอา C ก่อน C
ห้องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารวบรวมงานของอาจารย์เฉลิมชัยและส่วนอันนี้เนี่ย
อันนี้ไฮไลท์อยู่ห้องนี้
อันนี้คือศิลปะชั้นครู
B
อยู่ในนี้ทั้งหมด
คือระดับศิลปินแห่งชาติและชิ้นที่แพงที่สุดในนี้ อยู่ในห้อง B เดี๋ยวเราค่อยไปดูห้องไหนก่อนดีอะ
ไปดูห้องแพงก่อนเลยไหม
ห้องนี้ก็คือจะเป็นศิลปินระดับแบบ ระดับท็อปของไทยนะอาจารย์ถวัลย์อาจารย์ประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ กำลังคำนวณราคาอยู่ค่ะพี่คือเนี่ยงานภาพเนี่ยก็ล้านกว่าบาทไม่ได้แพงมากนี่แพงที่นี่
<laughs>
ขอโทษค่ะอาจารย์
เนี่ยแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไป
มันเป็นการแสดงค่ะอาจารย์ อาจารย์บอก
วงการมายา
มันวงการมายา
ห้องนี้ทั้งห้องเป็นงานใครนะไอ
ของอาจารย์เฉลิมชัยต้องบอกเลยทุกชิ้นงานทุกชิ้นเนี่ยอย่างที่พี่การบอกว่า ไม่ใช่มีตังค์อย่างเดียวนะ
ใช
อาจารย์ไม่ได้ขายงานให้กับทุกคน
่ คืออาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยแกต้องเห็นว่าคนที่จะซื้อไปเนี่ย นำไป ใช้ประโยชน์ให้ประโยชน์แก่คนอื่น
โอ้ที่นี่ไง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเปิดให้คนชมไม่คิดตังค์ อันนี้เขาเป็นวันที่เขาได้รับศิลปินแห่งชาติวาดประกอบประชันกับระนาดขุนอิน8 นาที
ทำไมแกอ่านแล้วไม่เห็นเลยอะ
นี่ไง ก็เดิน เนี่ยขุนอินก็เล่นไป วันที่อาจารย์ได้อาจารย์ก็วาด
และอาจารย์ก็วาดวันที่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ใช่8 นาทีภาพนี้ อันนี้ต้องบอกเลยชิ้นเนี้ย ต้องขออธิบายขอพูดเลยว่า
อ่า
ชิ้นเนี้ยอยู่ที่บ้านอาจารย์ชลูด
อืม
อาจารย์ชลูดนิ่มเสมอเนาะ
อืม
แล้วอาจารย์ชลูดเนี่ยเป็นศิษย์อาจารย์ศิลป์พิรศรี
โอ้
งานชิ้นเนี้ยคือ แกทำ จะบอกประติมากรรมเลยคือเป็นงานอาร์ตของแกอยู่ที่บ้านแกแล้วแกกำลัง จะรื้อทิ้ง
อืม
เพื่อไปแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านปรับปรุงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีศิลปินที่รู้จักกับอาจารย์ชลูดเนี่ยก็มาบอก
อืม
ทางนี้ก็เลยไปขอ
อืม
เขาบอกว่ากว่าจะเลาะมาเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะเพื่อจะทำให้แบบคงเดิมที่สุดเนี่ย พลาดไปเยอะมากนะไอเนี่ยมาแบบคือมาที่เขาใหญ่เนี่ยบ่อยมากนะ
เนาะ อืม
แต่ไม่ถึงตรงนี้สักทีอ่ะ
เหมือนกันรู้สึกว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ คุ้มค่าจริงๆเป็นเที่ยวที่ ได้เหมือนได้รู้จักเขาใหญ่ อีกมิติหนึ่ง
ใช่
เวลามาเขาใหญ่เนาะเราก็จะมาแบบ ธรรมชาติมาดูฟาร์มนู่นฟาร์มนี่มาพักผ่อนในโรงแรมอะไรอย่างนี้
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนมาเสพงานศิลปะซึ่งแบบเป็นอีกมิติหนึ่งของเขาใหญ่ที่
ใช่
คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเหมือนเราไม่เคยมาชิมรสนี้ของเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้คือเป็นพื้นที่แบบมีหลายโซนและนี่เป็นโซน outdoor เนี่ยคือเหมือนเป็นพื้นที่แห่งความสุขอะ
ใช่ก็เขาอยากตั้งใจให้ที่นี่เป็นแบบ
มาได้เลยอะ
เป็นพื้นที่ความสุขอะไรเงี้ยนะ
คือครอบครัวเพื่อนฝูงมาเดินเนี่ยแดดร่มลมตกมาเดินชมงานศิลปะกันได้
คือจริงๆเนี่ย คุณผู้ชมที่มาแล้วอยากจะดื่มด่ำแบบงานศิลปะแบบละเอียดละเอียดเขามีที่พักด้วยนะ
อืม
มีเป็นวิลล่าอยู่ 5-6 หลังรู้สึก
อืมนี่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 เนี่ย
ก็จะเป็น private villa เลยมาแล้วแบบอยู่เป็นครอบครัว
ใช่
5-6 คนในหลังนึงอะไรเงี้ยนะก็ลองติดต่อมาที่นี่ดูเพราะว่าจะได้เดินดูแบบ
ใช่
เต็มอิ่มอะแล้วเช้าๆก็อากาศดีด้วยนี่แต่ว่างานอาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหมไออันนี้
อืม ใช่ที่นี่เนี่ยเปิดทุกวันด้วยพี่
อ่า
ตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงเย็นโดยประมาณเนี่ยแดดร่มลมตกแต่ขอบอกเลยว่าคุณมาสัก3
9 โมงถึง5 โมงเย็น
โมงนะ
อืม
ไปชมงานข้างในก่อนนั่งจิบกาแฟไปดูของ souvenir อะไรเนี่ย
อ่า กาแฟอร่อยด้วย
แล้วตรงเนี้ย
อืม
เย็นๆแดดแบบเนี้ยสวยมาก
อืม
ร่วมเดินทางโดยเมืองไทยประกันชีวิต
โหวันนี้เราเดินทางมาเขาใหญ่กันทั้งวันเนี่ยกับนี่เลยรถคันนี้เจ๋งมากนั่งสบายไหมพี่
สบาย
MG ZS Smart
รุ่นอะไรนะ
SUV ZS Smart
ZS
SUV ก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่
อืม
คือขับสบายๆใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเทคโนโลยีข้างในเนี่ยหน้าจอหรือว่าเครื่องเสียงเนี่ยพูดถึงเครื่องเสียงต้องบอกก่อนว่า
นั่งก็สบายสบาย อืม
สุดยอด นี่พี่การเขามีหนังใช่เป็นหนังยังกับหนังกลางแปลงใช่ไหมคะ
เขามีหนังให้ดู
เป็นหนังกลางแปลงใช่ครับผมจะฉายวันละ2เรื่องนะครับทุกวันเลยนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
ทุกวัน
ใช่ครับจะเริ่มแต่6:30จนถึง4
อ๋อ
ทุ่มเลยนะครับ
หมายถึงเรื่องแรกเริ่ม 6:30
เรื่องแรกเรื่อง6:30ถูกต้องครับ
อ่าไม่มี
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นห้องไปอาบน้ำอาบท่าก่อนพี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาดูหนังกัน
อ่า มา อ่า
ห้องนี้โอ้ห้องน่ารักอ่ะ
ก็ถือว่าน่าพัก
ใช
มีระเบี่ยงให้นั่งชิลนั่งเล่น
ท้ายห้องที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าห้อง deluxe พี่การ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะมี superior deluxe แล้วก็เนี่ยบรรยากาศของเราเนี่ยมองเห็นเลยว่าโรงหนังคืนนี้ที่เราจะดูกลางแปลงอยู่ตรงนู้น
อืม อ่า อ้าวมาดู bathrobe เลยแกจะเอาชุดไหนแกมาเลือกไอ
มีใช่ไหม
แน่
เฮ้
แกใส่อันนี้ไปดูหนังเลยนะ
ย อันนี้
อืมใส่ไปดูหนังใส่ไปดูหนังคืนนี้
ข้างในไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่อันนี้อย่างเดียว พูดถึงนะอันเนี้ยคือพอเราพักที่อีสานเนี่ยนี่ไง มาดูหนังกลางแปลงพร้อมกับดินเนอร์การท่ามกลางแสงจันทร์นะ
ตะเกียบฉันไปไหนตะเกียบฉันไปไหน
นี่ตะเกียบเลย นี่อันนี้ขอเปิดนี้ก่อนเลยคืออาหารในวันนี้ค่ะพี่มันเป็น signature ของที่นี่
อืม
ของร้านอาหารอีสานของเขาเนี่ยนะเพราะว่า
อีสานอีสาน
คนที่มาเนี่ยต้องสั่ง
signature signature
ใช่ อันนี้แจ่วฮ้อนซึ่งฤดูเนี้ยฤดูหนาวเนี่ยขายดิบขายดีมาก
อ่า อืมใช่อากาศมันเย็นๆไงก็เหมาะจะกินอัน่นี้ซึ่งมันมีอะไรมั่งนะไออันนี้
แจ่วฮ้อน ใช ก็มีปลาหมึกกุ้งหมู
กุ้งอ่า
ไก่ เบคอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยนี่พูดไปกลืนน้ำลายไปเพราะอยากชิมอันนี้มากๆปกติเรากินสามชั้นแช่น้ำปลาแต่อันเนี้ยนัวกว่านั้นพี่เป็นสามชั้นเนี่ยหมักด้วยน้ำปลาร้า
อ่า
แต่เด็ดกว่านั้นคือน้ำปลาร้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีกลิ่น
แต่มันจะไปออกที่รส
ใช่รสมันจะแบบเค็มแบบนัวๆพี่
ใช
ถ้าเป็น่น้ำปลาเดี๋ยวมันอาจจะเค็มโดดตื้ดออกมาแต่เนี้ยมันจะเค็มนัวๆ
เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว
ส่วนนางเอกของเขาอีกอันนึงก็เนี่ยที่พี่ชี้อยู่นะ
อันนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่ามาโคราชก็ต้องกินส้มตำโคราช พูดถึงแล้วเนี่ยมาเขาใหญ่นะคะ คือมาพักที่เนี่ยก็สะดวกสบายเพราะอยู่ริมถนนแต่ว่าบรรยากาศเนี่ย อีสานอีสานจริงๆเลย
จริง
เนาะ
ในห้องนี่ในห้อง
คือห้องพักสะดวกสบาย
ทุกอย่างเลยอ่ะ
เขายังไม่ตายอยู่เนี่ย
อีสานอีสานแล้วก็เนี่ยมานั่งกันแบบนี้นะคะก็มาได้เลย
ยิ่งมากินอย่างนี้ยิ่งอีสานอีสาน
ใช่แล้วรสชาติอาหารก็อร่อยด้วยนะคะ
ยังไงดี นี่มันใต้จมูกญี่ปุ่นเลยนะ
เขาเปิด กี่โมงถึงกี่โมง
6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มก็คือเช้า 6 โมงเนี่ยก็คือเป็นอาหารเช้าแต่อาหารเช้าก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เสียใจ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่ได้ตั้งใจให้การเมืองเข้ามาเกี่ยวพันเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วก็เนี่ยตอนเย็นก็6
ขอโทษครับ
โมงนี่ก็เริ่ม6 โมงเย็นก็เริ่มดูหนังไปด้วยแล้วก็รับประทานดินเนอร์กันไปด้วยอย่างนี้นะ
ดูหนัง
ไม่มีปัญหาอะไรนี่
คะ ก็
บรรยากาศดีนะพูดถึงเนาะ
ทางสมรินเขาก็ยอมรับมั่น
ใช่ค่ะ อ่ะส่วนครั้งหน้าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามเรานะคะว่าตอนนี้เนี่ยเมืองไทยมีอะไรที่ให้พวกเราสองคนไปซ่ากันน่ะหลายที่เลย
แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนเมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
และครั้งนี้เรามาโดย
MGZS ค่ะ
สะดวกสบายนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ โรงแรมนี้เลยอีสานอีสานนี่นะคะที่ให้เรามานั่ง
ดูรายการย้อนหลังด้วย
ไปดูใน YouTube ของเราได้ค่ะ Ivyva Production นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe นะคะเพราะว่าเราเดินทางมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าทั่วโลกเยอะมากถ้าคุณคิดถึงการเดินทางต่างประเทศก็ลองกลับไปดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังไปก่อนดูไปพลางๆเพราะตอนนี้เรา
ใช่
พาซ่าBazaar เราต้องพาซ่าเมืองไทยกันก่อน
ใช่เพราะว่าเมืองไทยมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปซ่าไปค้นหากันนะคะ ออกเดินทางไปพร้อมกับเราค่ะ
พาซ่าบาซาพาซ่าเมืองไทย
พาซ่าบาซ่า เมืองไทย เป็น theme hotel ที่เขาบอกว่าอันนี้มันจะเป็นแบบปราสาทสองอัน Hotel Laboris โบสถ์นี้สวยนะเนี่ย เป็นโบสถ์แคทอลิกที่แบบอยู่ท่ามกลางเขาเลยนะเนี่ย
สารพัดสารพันสำหรับบ้านนอกคอกนา
เขาบอกว่าถ้าคิดถึงความสุขนะให้กลับบ้านนอก